They all visited this place.
นี่ถือว่าเย็นแล้วนะทุกคน จะ6 โมงอยู่แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็ เดินทางเข้ามาไม่ได้ขาดนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ ชาวต่างชาติ ชื่นชอบนะครับ ก็คือวัดโพ โอ้มาทีไรก็คึกคักนะทุกคน
It look like heaven level that we call Jatumaharajika. So this level, angel look like giant, look like holy bird, look like holy snake, look like something that beautiful and handsome. Yeah. The first level
พระพุทธ
is called the level
เทวปฏิมากรนะครับ
for this. And even you can see in front of every temple that you will see in Thailand, in front of the gate always have holy snake, holy bird, yeah, or something like holy lion. You see they are the heaven level. So upper, upper and upper.
นักท่องเที่ยวมาไม่ได้ขาดเลยนะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ มาตอนไหนก็ แน่นเหมือนเดิมนะทุกคน
Guck mal, da ist Obama auch.
ด้านนี้ก็จะเป็น พระ ปางไสยญาตินะครับ หรือว่าพระนอนองค์ใหญ่นะครับของวัดโพนะครับ ซึ่งวันนี้ผม ไม่ได้พาทุกคนเข้าไปชมนะครับ เพราะว่ามาบ่อยนะครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ล่าสุดนะครับ แล้วก็จะพา ไปชมที่ใหม่ ๆ ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมง กว่าๆแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่นะครับ มาเรื่อยๆทุกคน ทยอยมาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ นี่คือล่าสุดนะครับ แผนผังลำดับการเข้าชมภายในพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็น โรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนนะครับ ความเป็นมาของการนวดไทยนะครับ ก็เป็นยาสมุนไพรไทยนะครับ ก็มี ห้องอบสมุนไพรนะครับ
Es wird aber schon
เป็นตำรับสมุนไพรนะครับ นี่ครับ ยาอายุวัฒนะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ก็จะมีแห้ว หมูนะครับ แล้วก็ผักเสี้ยนผี น้ำผึ้งบรเพชรขมิ้นชันนะครับ นี่ลูกประคบก็จะมีไพลตะไคร้ผิวมะกรูด กระบูนนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ สมุนไพรนะครับ การนวดไทย พระกริ่งพุทธยอดฟ้านะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมา จุดใหม่ๆนะครับ บางคนอาจจะเคยมาวัดโพนะครับ อาจจะไม่เคยมาชมพิพิธภัณฑ์นะครับนี่มีวัตถุมงคลด้วยนะทุกคน
สมัยรัชกาลที่ 5 และในพุทธศักราช 2413 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ภูมิปัญญาการนวดไทย
ให้คณะสอบสวนความผิดแพ้
ก็จะเป็นตำลาการนวดนะครับ
เรียกว่า ตำราเวชศาสตร์ฉบับหลวงรัชกาลที่ 5 ช่วงปีพุทธศักราช 2435 ถึงพุทธศักราช 2458 มีการเรียนการสอนวิชาแพทย์ไทยที่ราชแพทยาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของประเทศ มีการสอนวิชา
พระเจดีย์ทรงพระศรี สุริโยไทยนะครับ พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ครับ เจดีย์สี่รัชกาล
I guarantee you.
Wow.
They all visited this place.
นี่ถือว่าเย็นแล้วนะทุกคน จะ6 โมงอยู่แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็ เดินทางเข้ามาไม่ได้ขาดนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ ชาวต่างชาติ ชื่นชอบนะครับ ก็คือวัดโพของเรานะครับ น่าดีใจมากนะครับ มาเก็บภาพล่าสุดนะครับ คึกคักไม่เคยขาดนะครับ
对的，那个庙就是三尖尖的三角形，很高的。
นี่ครับเขาก็มาจุดธูป บูชา พระแล้วก็ปิดทองเหมือนกันนะครับชาวต่างชาตินะครับนี่ แต่งชุดไทยก็มีนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศหน้าวัดนะครับ นี่ก็คือความคึกคักล่าสุดนะครับ ขอบคุณนักท่องเที่ยวนะครับที่ ชื่นชอบประเทศไทยนะครับ เราคนไทยยินดีต้อนรับนะครับเพราะว่าที่นี่คือประเทศไทยนะครับ